สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้พ่อบ่าวกำครับในช่องกระแตน้อย Channel ครับ บ่าวกำสิพามาเลาะชมบรรยากาศหน้าบ้านครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศหน้าบ้านหม่องปลูกบักต้นบักฮุ่งต้นมะละกอไว้ครับ หน่วยกำลัง หน่วยต้นนี้ต้นน้อยครับ บ่าวกำสิเบิ่งให้เบิ่งไกลๆนะครับเนาะกำลังผู้ดีต่ำครับ ที่งวดก่อนที่บ่าวกำถ่ายให้เบิ่งหน่วยที่บ่ใหญ่ปานนี้ครับ นั่นละบรรยากาศหน้าบ้านบ่าวกำครับ ข้างหน้าก็สิปลูกต้นดอกดาวเรืองต้นดอกไม้ไป ริมหัวครับอ้าวนี่ต้นบักฮุ่งต้นนี้ สิสุกเลยนะครับอ้าวนี่เบิ่งสิอ๋อเหลืองเลยนะครับพุ่น บ่น้อครับนี่ตะกี้มันสิ หน่วยบ่ใหญ่ปานนี่ครับเดี๋ยวนี้เริ่ม สุกแล้วครับจักหน่อยก็ได้กินสุกแล้วครับอ้าว บักฮุ่งต้นหน้าบ้านครับนี่ พามาเบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านเขาเจ้าก็เกี่ยวข้าวออกแล้วครับ แดดผู้ดีครับมื้อนี้ก็สิมีลมแน่ครับมื้อนี้ บรรยากาศหน้าบ้าน พาพี่พาน้องมา ชมบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ มื้อนี้เมนูก็สิเป็น พี่พาน้องกินตำตีนไก่ครับตำตีนไก่นะครับมื้อนี้ เมนูบ่าวกำก็ได้ ละปลูกต้นดอกไม้ไว้ ส้มย่ำยามมื้อเช้ายามมื้อแลงครับ ละบรรยากาศหน้าบ้านก็ได้ครับ อยู่ นี่แหละครับไปอันนี้ไปแซ่บๆน้ำบ่าวกำครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel กระแตน้อยก็มากับเบากำคือเก่าค่ะ
แพ็คคู่ครับมื้อนี้แพ็คคู่
มา กินตำตีนไก่ค่ะตำตีนไก่มีแบบ บ่เผ็ดกับแบบเผ็ด ไอ้โรยเม็ดกระถินพร้อมค่ะ ใส่เม็ดกระถินพร้อม โอ้ย ว่าบ่เผ็ดก็แดงอยู่เด้ มีผักกับผักกาดกรอบแล้วก็ผักสลัดจากสวนยายคือเก่าค่ะ
อันนี้ก็ ผักกาดดอกเห็นครับผักสลัดครับ เก็บจากแต่สวนยายครับใกล้สิเบิดอีกแล้วครับ <laughs> มาครับมาแซ่บๆน้ำกันครับเฮานี่ ตำตีนไก่ฝีมือน้องกระแตครับ
ลมแห้งอยู่คอปเตอร์ก็มากวนเนาะ
ว่าสิสดว่างั้นครับ เริ่มคือพอวันมีดูกอยู่ครับอยู่หม่อง
มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ตีนไก่ก็ใช้เวลาแกะโดนกระแตน้อยก็เลยบ่ได้ ถ่ายวิธีทำให้เบิ่งค่ะ แกะเอง ยำแบบ กรุบๆ ซดน้ำก่อน
ส่วนน้ำก็ถึงอกถึงใจเลยนะ
ซดเม็ดกระถิน แต่ว่ามันจั่งได้รสชาติ ซดน้ำพร้อม
คอปเตอร์บ่
คือจั่งลมอยู่ เม็ดพริก
คอปเตอร์บ่
โอ้ มันลอยน้ำ อย่าใส่มือเด้อค่ะ แกะเองก็แซ่บเอง ตำเองพร้อม ยำเอ็นแบบกรุบๆ
ครับตีนเราแกะย่างดีเลยครับ
น้ำกระเด็น ซดน้ำอีกก่อนจักหน่อย มันจั่งสิ นัว
เห็นบ่ เลือดลองคอดีเลยข้างหลังก็สิเป็นเอาค่าข้างหลังนะครับอยู่ข้างๆบ้านครับมื้อนี้
ลมมาเป็นบาด มันอยากลมแฮง ก็เลยพากินอยู่ข้างบ้านนี่ล่ะค่ะ น้ำมันไหลน้ำมันไหล
ออกเป็นมันๆเนาะ แก้มผักสดๆครับ
เก็บมาจากสวนคือเก่า
ตำยังเนาะ โอ้ฟังเสียงนกไปนำครับมื้อนี้ นกยังฮ้องจิบๆครับ
น้ำเอ็นไก่แบบกรุบๆดี ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงดู๋พี่น้องรักษาสุขภาพเด้อค่ะ ทางบ้านกระแต ลมแรง
ทั้งลมทั้งหนาวแล้วครับ
อากาศเย็นยามมื้อเช้า
นอนบ่ได้เปิดพัดลมนะครับ โอ้ตัวนี้ สดบุงครับ โอ้เผ็ดอยู่ครับ มันถึงบ่เผ็ดครับ
สั่งเผ็ดนี่เผ็ดคัก <laughs> สั่งว่าเอาแบบเผ็ด เอาแบบเผ็ดสะใจเพิ่นนะ
โอ้เผ็ดตัว เผ็ดดีเนาะ แห้งเผ็ดแห้งสุดนะครับ
โรยเม็ดกระถินหน่อยบ่
อืม
<laughs> ลมมันแห้งมาเป็นบาด
อ๋อ อืม
มันว่าผักกาดกรอบ ยังบ่ทันได้ห่อคักอยู่พี่น้อง แต่กระแตน้อยเอามากินก่อนละ
โอ้ เบากำกับเช็ดปากดูอยู่ครับ มันติดครับมิดพริกครับขอโทษขออภัยนะครับเนาะ แนวใดบ่ดีก็ติดชมกันมาได้นะครับ นั่งอยู่แล้ว นั่งไหนตัว
เออ
<laughs>
มีพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาถาม ว่ากระแตน้อยกับบ่าวกำเล่น TikTok บ่กระแตน้อยกับบ่าวกำบ่ได้เล่นเด้อค่ะ TikTok บ่ได้เล่น <laughs> เล่นเป็นบ่ <laughs> โอ๊ะ ลมอยู่เคาน์เตอร์ก็กวนคัก <laughs> อันนั้นบ่ได้เอาดูกออก
อืม
อันนั้นเอาดูกออกบ่
เอาออก เอาดูออก
<laughs> กระแตน้อยก็เอาแบบเผ็ดส่ำหนึ่งล่ะค่ะบ่เอาเผ็ดแรง มานั่งกินเป็นหมู่เพิ่นคือเก่า <laughs> ผักใหม่ๆจากสวนนี่หวานกรอบดีค่ะ
ลองข่อยพี่ มันจังจวด ว้าถึงอกถึงใจขนาดเลยครับ
อันนั้นเจียวหยังเจียวบักพริก <laughs> ทางนี้แดดอยู่หักลมแรง แม่นเอา <laughs>
น้ำจิ้มฝีมือน้องกระแตครับเราเฮ็ดเองครับตัวนี้
อืม อืม สดเม็ดกระถิน น้ำมันดีเม็ดกระถิน แม่เพิ่นน่ะ เม็ดกระถินกับอันบักพริก เท่ากัน <laughs> รสชาติตัวนี้แซ่บอยู่เดะ
หืม อืม
<laughs> ยังเหลือแต่น้ำแล้ว <laughs>
เบิ่งผมสิลองเบิ่ง เดี๋ยวลองข้าวก่อน
เด้แซ่บดีบ่
หืม เดี๋ยวพบกันครับ ก็สิเบิดบ่เบิดครับ เหลืออยู่ครับเหลืออยู่สองอันครับเหลือสองอันครับ ครับอ่ะ
ขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมกระแตน้อยแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะ
อันมื้อนี้ก็ พามากินตำตีนไก่บ่ตำตีนไก่ใส่ โรยผักกระถินครับมื้อนี้เอา แซ่บครับฝีมือน้องกระแตครับ
ถ้ามักถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กระแตน้อยแหน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้กระแตน้อยกับบ่าวกำก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
มื้อนี้ ก็ ลาก่อนสวัสดีครับ